การวาโก้โบชมพู สู้มะเร็งเต้านม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก Power of Women ร่วมบุญร่วมพลังรู้ทันมะเร็งเต้านมนั่นเองนะคะวาโก้ค่ะ
ทางผลิตภัณฑ์ชั้นใน
ยังได้มอบ Balancing Bra นะคะให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเพื่อคืนความมั่นใจในการดำรงชีวิตด้วยนะคะ โดยคุณสามารถที่จะขอรับนะคะตัว Balancing Bra เนี่ยได้ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาหาดใหญ่เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เคาน์เตอร์ของวาโก้ทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ
ดิฉันนางริฐาบุญราชค่ะในนามของนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา มีความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในงาน วาโก้โบชมพูสู้มะเร็งเต้านม ในโครงการ Power of Women ในวันนี้นะคะ และในฐานะของ เจ้าบ้านนะคะ ดิฉันก็ขอยินดีต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะ ชาวจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะสำหรับการจัดงานวาโก้โบสีชมพูสู้มะเร็งเต้านมโครงการ Power of Women ในครั้งนี้ ดิฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จังหวัดสงขลาได้มีส่วนร่วมที่เป็นส่วนหนึ่งของพลังผู้หญิงเพื่อผู้หญิง ในการรณรงค์การเกิดมะเร็งเต้านม พร้อมให้การช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ร่วมกับโครงการวาโก้โบสีชมพูก็ในโอกาสนี้นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับห้างโรบินสันและก็บริษัทของวาโก้นะคะที่เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ ใส่ใจใส่ใจสตรีนะคะก็คาดว่า สตรีของจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงจะเป็นผู้ที่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ก็ ขออำนวยอวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้นะคะ เป็นไปด้วยความราบรื่นและก็ มีผู้สนับสนุนมากมาย แล้วก็มีผู้ใช้บริการมากมายเช่นเดียวกันนะคะ ขอกราบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ก็สวยไหม
เรื่องชุดชั้นในกับทำบุญ มันเกี่ยวกันยังไงล่ะเจ๊
ฉันละกลุ้มใจเพลียกับเธอจริงนี่ทุกวันนี้นะเนี่ยโดยเฉพาะวันนี้เลยนะทางวาโก้นะคะทุกๆที่เราช้อปปิ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นของเจ้ของหนูหรือของทุกๆคนนะวันนี้นะคะทางวาโก้เขามอบ Balancing Bar นะคะให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งและถ้าเกิดเนี่ยเราก็แค่ช้อปปิ้งเนี่ยนะคะเราก็เหมือนเราช่วยผู้ป่วยผู้มะเร็งแล้วจ้า ไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อโครงการเนี้ยคิมรู้สึกดีมากๆเลยค่ะวันนั้นน่ะดูรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงเขาบอกว่าโครงการเนี้ยสร้างขึ้นมาให้ผู้หญิงอย่างเราอ่ะอย่างแท้จริงเลยนะคะ
อืม ถูกต้องค่ะคุณน้อง
ทางวาโก้เนี่ยเขาจะเน้นให้ความรู้ให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านม
ใช่
เพราะว่าสมัยเนี้ยนะคะมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของการเป็นมะเร็งของเพศหญิงเลยนะ
ถูกต้องค่ะ พูดอีกก็ถูกอีกนะคะ คุณน้อง อย่างนั้นเราก็ช็อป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 ก็เหมือนเราช่วยเหลือผู้ป่วยผู้มะเร็ง เข้าใจไหมคะคุณน้อง
เมื่อกี้ค่ะได้ยินคุณกีนกับคุณหมอคุยกันเรื่องการตรวจแมมโมแกรมพอดีตอนนี้เราสองคนกำลังสนใจอยู่พอดีเลยนะคะแต่ว่าไม่รู้ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงอะค่ะ
ค่ะไม่ยากเลยนะคะ คุณหมอแนะนำว่าตอนที่ไปตรวจนะคะ ให้สวมชุดครึ่งตัวไปนะคะ เพราะว่าจะง่ายและก็สะดวกในการที่จะเปลี่ยนชุดนะคะในการตรวจนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ไม่ต้องทาโรลออนไปนะคะ เพราะว่าเอาไม่ใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่ามันจะทำให้เห็นภาพหินปูนนะคะเวลา
อ๋อค่ะ
คะก่อนอื่นนะคะต้องถามน้องกรีนสักหน่อยค่ะว่าน้องกรีนคิดว่าโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องไกลตัวหรือว่าใกล้ตัวเข้ามามากเต็มทีแล้วคะ
ค่ะ ในครั้งแรกเนี่ยกินคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไกลตัวค่ะไม่มีทางแน่นอนที่เราจะเป็นมะเร็งเต้านมเพราะหนึ่งเลยคือที่บ้านพันธุกรรมไม่มีใครเป็น
อ่าค่ะ ใช่ใช่
แล้วเราจะมาเป็นยังไงแล้วด้วยอายุอายุของเราซึ่งยี่สิบต้นๆไม่มีทางแน่นอนที่จะมาเป็น
ไม่มีทางเนาะ
ไม่มีแน่นอนค่ะแต่ว่าพอทุกๆวันนี้เนี่ยเราได้รับข่าวสาร
ค่ะ
ได้รู้ว่ามีคนในวงการก็เป็นเหมือนกันเพื่อนๆเราพี่ๆน้องๆของเราก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันกลายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วนะ
ใช่บางทีเด็กๆนะคะเราก็อาจไม่ทราบเนาะยี่สิบต้นๆก็อาจจะเป็นหรือเปล่าเพราะเราไม่เคยตรวจ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเรากันไว้ก่อนดีกว่าแก้ใช่ไหม
คือเต้านมเราจะ
ใช่
คะอันนี้
ไม่คัดตึงนะนะครับ อันนี้ความเจ็บก็จะน้อยลงกว่าเดิมเยอะครับผม
อ๋อ เพราะว่าถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่มีรอบเดือนนะคะหน้าอกของคุณจะคัดแล้วก็จะเจ็บเวลาตรวจอาจจะไม่ได้ถึงประสิทธิผลนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากมีประจำเดือน แปดถึงสิบสี่ วันให้ไปตรวจได้เลย สอง นาทีเท่านั้นไม่เจ็บนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยตรวจง่ายๆนะคะโดยทางทีมแพทย์เช่นเดียวกันใช่ไหมคะที่โรงพยาบาลก็มีเนาะใช่ไหมคะคุณหมอนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดวันนี้นะคะลูกค้าของโรบินสันหาดใหญ่นะคะอยากจะตรวจแมมโมแกรมเนี่ยฟรีให้ลูกค้าซื้อสินค้าครบเพียงแค่
ใช่ครับ มีครับมีครับ
หกพัน บาทเท่านั้นเองค่ะน้องกรีนเสร็จแล้วก็ได้บัตร วี ไอ พี card ไปเลยไปตรวจกันฟรีๆนะคะในโครงการของเราแล้วก็โรงพยาบาลในเครือด้วยนะคะตอนนี้อยากจะให้น้อง ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่เป็นแล้วอยากให้น้องกรีนส่งพลังใจแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่เป็นแล้วหน่อย
ก็จะบอกว่าไม่ใช่แค่เอ่อเอ่อคนไกลๆที่กินไม่เคยไม่เคยเห็นนะคะจริงๆมีคนใกล้ตัวที่กินเคยสัมผัสแล้วก็เขาก็เป็นด้วยคือเป็น
เพื่อนวงการใช่ไหม
อ่าเพื่อนในวงการค่ะก็จะมีพี่เก๋ชลดาแล้วก็เอ่อพี่หนูแหวนปวริศานะคะที่เขาเป็นเป็นเอ่อพี่พี่พี่หนูแหวนเนี่ยมาที่อีเวนต์นี้เหมือนกันแล้วก็บังเอิญว่าไปตรวจพบว่าตัวเองเป็น
ค่ะ มาตรวจพบในงานเลยใช่ไหม
ใช่มาตรวจพบในงานว่าตัวเองเป็นแล้วก็ได้ทำการผ่าตัดนะคะเรียบร้อยก็
ค่ะ อื ม
ถือว่าเขาก็เอ่อเขาก็แก้แก้แก้ไขได้ได้ทำการแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำให้เขาณทุกวันนี้เขายังสามารถทำงานในวงการได้แล้วก็ยิ้มสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นไปได้แล้วก็ผ่านพ้นไปได้อะค่ะก็
ค่ะ ค่ะ
อยากจะบอกทุกคนละกันว่าสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากใครที่ผ่านไปผ่านมารู้สึกว่าเราไม่เคยดูแลตัวเองเลยลองหันมาหันมาดูแลตัวเองในเรื่องของเนี่ยหน้าอกของเราซึ่งมันอยู่กับติดตัวเรามาตั้งแต่เด็กจนโตอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงที่ดีอย่างเงี้ยนะคะก็ลองไปตรวจสุขภาพดูแล้วก็อาจจะใช้วิธีการคลำอย่างที่บอกไปนะคะการคลำดูว่าเราเราจะเป็นหรือไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอันดับอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกำลังใจถ้าเกิดสำหรับคนที่เป็นแล้วเนี่ยถ้าเกิดรู้สึกว่าเรามืดแปดด้านจริงๆครอบครัวเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆนะคะแล้วสำหรับคนที่เป็นแล้วควรจะรีบไปหาคุณหมอปรึกษาแพทย์ทันทีก่อนที่จะไปถึงระยะที่มันจะรุนแรงมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ รุนแรงใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดถึงขั้นที่เป็นขั้นสุดท้ายแล้วอาจจะต้องผ่าตัดหน้าอกกัน แล้วสุภาพสตรีถ้าไม่มีหน้าอกนะคะ สวมใส่เสื้อผ้าอย่างไร
เขาจะไม่ไม่ค่อยมีความมั่นใจแต่ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่มั่นใจ ใช่ค่ะ เพราะว่า
วาโก้ของเรานะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
มีเสื้อชั้นในที่พร้อมสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็งเลยจริงๆโรคมะเร็งเต้านมเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราก็มีการมอบ Balancing Bra นะคะ ซึ่งเป็นเต้านมเทียมด้วยก็สามารถติดต่อรับได้ที่ห้างโรบินสันแห่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เคาน์เตอร์ของทางวาโก้เองด้วยค่ะ
ภาพทั่วไปเนี่ยก็คือการพยายามกินอาหารนะครับเนาะให้ครบห้าหมู่นะครับน้ำดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะครับนี้ไม่นับน้ำระหว่างมื้ออาหารนะครับเป็นการออกแล้วก็เน้นการออกกำลังกายนะครับเนาะที่เหมาะสมนะครับถ้ามากไปเดี๋ยวจะเหนื่อย
ค่ะ
<laughs> นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับสิ่งที่จะ กระตุ้นให้เราเนี่ยเป็นมะเร็งได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นการสูบบุหรี่
ค่ะ การสูบบุหรี่ค่ะ
นะครับผม ใช่ครับดื่มเหล้าดื่ม
เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่เป็นของเสียที่จะเข้าร่างกายก็ก็หยุดซะใช่ไหมคะ แล้วหันมาออกกำลังกายแล้วดูแลตัวเองนะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามคุณหมอแล้วก็ทางทีมแพทย์จากโรงพยาบาลได้ด้วยถูกต้องไหมคะ ค่ะ
ยินดีให้บริการครับ
อ่าคุณหมอก็หล่อด้วยแล้วก็ใจดีด้วยนะคะ คุณหมอนะคะมาให้ความรู้อย่างดีทีเดียวแล้วก็นำทีมแพทย์มาตรวจสุขภาพฟรีด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าโครงการดีๆเหล่านี้นะคะ ทุกคนสามารถร่วมพลังใจ
เดี๋ยวเอาของลงไปแจกให้พี่ไก่ก่อนนะคะ อุตส่าห์มาก็แจกเลยละกันเนาะอ่า นี่ค่ะ นานๆมาทีของพวกนี้นะคะเป็น magnet เอาไว้ติดที่ตู้เย็นได้นะคะ ขออนุญาตค่ะ ค่ะขออนุญาตค่ะ อ่านี่ค่ะแล้วหนูเอามาให้อีกนะคะ <laughs> อ่าตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนาตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เอาเสียบหูให้ตั้งหลายคนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ แหม จังเออแม่เสียดายจัง เดี๋ยวมาช่วยกันร้องหน่อยนะอุตส่าห์เลือกเพลงนี้เพื่อให้มาช่วยกันร้องนะเนี่ยอ่าอ่ะใครที่อยู่ข้างๆมาข้างๆเวทีข้างหน้าเวทีก็ได้นะคะเดี๋ยวมีของมาแจกน้องๆแฟนคลับพี่ๆหลายๆท่านด้วยนะคะ จะค่อยมี ก็ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย อ่ะของแจกหมดแล้วนะคะใครที่ได้ไปแล้วก็อย่าลืมเอากลับไปใช้ที่บ้านด้วยนะแอบฝันถึงเราบ้างก็ได้นะ สำหรับเพลงนี้นะคะเพลงหางเครื่องนะคะก็จะเป็น ชื่อเพลงที่จะเป็นละครเรื่องต่อไปสำหรับของกินนะคะนั่นก็คือละครเรื่องหางเครื่องนั่นเองค่ะก็ช่วยติดตามชมด้วยนะคะทางช่องเจ็ดสีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
น้องกรีนค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหดีท่านนี้ด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะดูสิคะเป็นลูกค้าของโรบินสันนะคะสาขาหาดใหญ่ก็ได้มาใกล้ชิดนะคะกับทางบูธของคุณโก้และน้องกรีนด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะอีกหนึ่งท่านค่ะขอเสื้ออีกหนึ่งตัว
รู้ทันป้องกันได้ เป็นแล้วยิ้มได้ จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรงพยาบาล